สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้พามาชมสถานที่จัดงานเครื่องบินน้ำนะครับ เราจัดงานในวันที่ 4 และ 5 กุมภาพันธ์ปี 66 ชื่องานว่างานกางเต็นท์เล่นเครื่องบินนะครับ บรรยากาศในงานก็จะออกแนวกางเต็นท์แคมปิ้งสบายๆนะครับ งานนี้นอกจากคนที่เล่นเครื่องบินแล้วนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆจากกลุ่มกางเต็นท์เข้ามาใช้สถานที่ในการนอนพักแรมนะครับ แล้วก็ชมเครื่องบินน้ำด้วย สำหรับเพื่อนๆที่เอาเครื่องบินมาบินนะครับ ไม่อยากเดินทางไปไปมาๆก็สามารถลงทะเบียนกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เพียงคนละ 80 บาท อยู่งานกันยาวๆ 2 วันเลยนะครับ จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นกึ่งกลางบ่อพอดี เราจะยืนเล่นเครื่องบินกันที่จุดนี้นะครับ โซนด้านขวามือที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนแคมปิ้งนะครับ เพื่อนๆที่มานอนค้างแรมที่นี่สามารถมากางเต็นท์แล้วก็ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้นะครับทำอาหารหรือว่าปิ้งย่างบาร์บีคิวได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมหลักนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบินน้ำ Water Plane เพื่อนๆที่เอาเครื่องบินมานะครับ ได้บินแน่นอน เพราะว่าเราจัดงานในรูปแบบ Fun Fly ซึ่งจะมีอีเวนต์แล้วก็การแข่งขันเข้ามาสอดแทรกเพื่อความสนุกยิ่งขึ้น เมื่อกี้เราไปดูที่โซนกลางแล้วก็ท้ายบ่อมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูที่โซนหัวบ่อบ้าง ตรงนี้จะเป็นโซนกิจกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือบังคับสเกล ร้านค้า RC ร้านค้าแคมปิ้ง บูธขายอาหาร แล้วก็จะเป็นโซนที่โชว์เครื่องบินน้ำนะครับ ทุกคนที่มาร่วมงานนะครับ มาถ่ายรูปมาเช็คอินได้ที่จุดๆนี้นะครับ ส่วนเครื่องบินที่วางอยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันงาน เป็นของผู้จัดนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับ แผนที่ที่จัดงานเราจัดในซอยวัดศรีวารีน้อยเลยนะครับ เข้ามาในซุ้มประตูวัดนะครับ ผ่านวัดมาข้ามสะพานเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกที เลี้ยวเข้าไปในซอยวัดศรีวารีน้อยนะครับ เข้าไปในซุ้มประตูวัดเลยครับ วัดจะอยู่ฝั่งขวามือ ข้ามสะพานนะครับ ข้ามแม่น้ำไปขับตรงไปจนเจอทางสามแยก ให้เลี้ยวซ้าย1ครั้งนะครับ ตรงไปอีกนิดเดียวจะต้องเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง ขับตรงไปประมาณ1กิโล งานจะอยู่ด้านขวามือครับ ในส่วนของร้านค้า RC ร้านค้าแคมปิ้งหรือว่าเจ้าของแบรนด์อื่นๆนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเปิดบูธขายสินค้าในงานได้นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 500 บาทเท่านั้น แล้วก็จะมีในส่วนของป้ายไวนิลขนาดใหญ่นะครับ เป็นป้ายโฆษณาสำหรับแบรนด์สำหรับร้านค้านะครับ ที่ต้องการโฆษณากลางสถานที่จัดงานแห่งนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เพียงป้ายละ 1,000 บาทครับ